ค่ะทุกๆคนก่อนจะเข้าป่าเก็บเห็ดวันนี้ต้องเติมน้ำมันเต็มถังก่อนนะคะน้ำมันหมดถังแล้วค่ะทุกๆคน ไปคนเดียวอีกตามเคยค่ะทุกๆคน อยู่เมืองนอกต้องเติมเองค่ะไม่มีคนบริการ เนี่ยค่ะ เอาอันนี้ ออกแล้วก็กดว่าเราจะ เลือกน้ำมันชนิดไหน เต็มถังเลยค่ะ ตอนนี้น้ำมันก็เต็มถังแล้วนะคะ เข้าไปจ่ายตังค์ที่แคชเชียร์ ข้างใน อยู่เมืองนอกต้อง บริการตัวเองนะคะ เติมน้ำมันก็เติมเอง สัมภาระไปคนเดียวอีกค่ะทุกๆคน ทีนี้เข้าไปจ่ายตังค่ะทุกๆคน เข้าป่าเก็บเห็ดกันเลยนะคะ ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีไปทีละนิดทีละนิดค่ะทุกๆคน ตัวไหนทนความเย็นมากน้อยไม่เท่ากัน ก็จะเริ่มเปลี่ยนไปนะคะ ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ สวยมากๆเลยค่ะทุกๆคน วันนี้แพนไปเก็บเห็ดอีกตามเคยนะคะ ทุกๆคนแพนมาถึงป่าแล้วค่ะเห็ดป่านี้ก็เยอะอีกตามเคย ดูข้างหน้าเนาะค่ะ เป็นแปลงลงมาเลยค่ะ เป็นแปลงแปลงเลย ขามันแน่นนะคะ เห็ดอันนี้เยอะกว่าเห็ดมันปู ป่าคริสต์มาสแดง เก็บไม่หวาดไม่ไหวค่ะทุกๆคน เดี๋ยวหิมะลงมากลบ ป่านี่เริ่มบานเต็มที่แล้ว โน่นค่ะทุกๆคน เริ่มบานเริ่มแก่แล้ว เอามือช้อนเข้าไปแล้วทำแบบนี้ มันช้าค่ะ ต้องเอามือหยิบขาแล้วถอนขึ้นมาเลยเพราะเห็ดมันแน่น โอ้เยอะมากๆเลยค่ะทุกๆคน เดี๋ยวแพนพาชม มันเยอะค่ะ เห็ดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม อันนี้ก็ใช่ไปหมดเลย ถ้าเอาทำแบบนี้ มันก็ขาดอยู่ดีค่ะ เพราะมันแน่น แพนจะดึงขาเขาขึ้นมาเลยนะคะ ถ้าเอามือช้อนเข้าไปแบบนี้ แล้วโยกมันช้าค่ะ เดี๋ยวหิมะมันมาโถมก่อน ต้องเอามือหยิบแบบนี้นะคะ คนที่เขาเก็บเอามือช้อนเข้าไปแล้วเขาโยก นั้นคือเห็ดเขาน้อยค่ะ ต้องรีบเก็บ หิมะมาถมก่อนค่ะทุกๆคน ใช่ไปหมดเลยนะคะทุกๆคน ป่าเห็ดทั้งหมดเลยค่ะ เพื่อนๆแพนเดินมาอีกเขาหนึ่งติดกันนะคะ แพนก็เลยพ้อเห็ดเหลืองค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะทุกๆคน เห็ดเหลืองป่า อยู่ใต้หญ้ามอส แก่จัดแล้ว โน่นค่ะ อือหือ ขาเบลอ ขาใหญ่ใหญ่ โน่นค่ะ อันนี้คล้ายๆเห็ดหอม ชมวิวค่ะ เขานี่สวยสวยค่ะ วันนี้ครึ้มนิดหน่อยนะคะ ครึ้มแสงแดดก็มี ใบไม้เริ่มเหลืองค่ะเพื่อนๆ ต้นเบิร์ชเล็กๆ ใบสีเหลืองๆแผนแยกตะกร้าระหว่างเห็ดซุปปิโลกับเห็ดมันปูนะคะ บานเต็มที่แล้ว ดอกยังแข็งยังสวยอยู่ วันนี้สิบเอ็ดองศาค่ะเพื่อนๆ วันนี้อากาศดีค่ะ ลมก็เบาๆวันนี้ เหมาะกับเดินเก็บเห็ดเพื่อนๆ เพื่อนแพนกับย่างเก็บเห็ดไปเรื่อยๆค่ะ ปลางามงามปลานี่ เห็ดกะเห็ดก็ได้แค่นี้แล้วค่ะ ซุปปิโล แยกตะกร้ากับเห็ดมันปู บัดที่นี่ย่างมาแผ่มาพอแผ่นมาพอเห็ดอันนี้ค่ะเพื่อนๆ เห็ดผึ้งหวาน บางคนเขาก็เอิ้นเห็ดผึ้งต่อยนะคะ แม่นตือเฮรกูตาติ อืมยามคืนอากาศเย็น โอ้ เป็นเกรดสองค่ะเพื่อนๆ มีถากพร้อม ขาเขาสิอ่อนนะคะ ยามคืนมันหนาวค่ะ เดี๋ยวแพ่นตัดขาก่อน อืม ขา ขาเป็นหนอน โอ้ เอาไปแกงค่ะเพื่อนๆ เอาไปผัดกะเพรา เอาไปเฮ็ดอาหารมื้อแลงค่ะเพื่อนๆ ไปต่อค่ะ ถัดมาอีกสี่ห้าเม็ด งามงามจักมันเฮ็ดอีหยังค่ะเพื่อนๆ แพ่นเห็นธรรมชาติอันใดแปลกๆ อันใดงามๆ แพ่นกระทายปัน หมู่เบิงเนาะค่ะ เห็ดแปลกๆ ฤดูใบไม้ร่วง ด้านหน้าก็เห็ดค่ะ เห็ดหลากหลาย ห้าปาโรสกุด แม่นตือห้าปาโรสกุด อันนี้เป็นเห็ดเกลือค่ะ ต้มห้าถึงเจ็ดนาที แล้วก็เอาไปหมัก เอาไปดองใส่เกลือไว้กินได้เป็นปีค่ะ คนฟินเอามาเฮ็ดสลัด เบิ่งตะกร้าแพนก็ได้ค่ะเพื่อนๆถุงพายพร้อมสิวางก็ได้ โน่นก็รถก็อยู่ด้านหน้าคุณค่ะ โน่น เดี๋ยวไปอีกป่าหนึ่งนะคะ ธรรมชาติสวยงามค่ะ อ้าวพ่อเห็ดเหลือง เนี่ยค่ะเพื่อนๆแผ่นวางตะกร้าไว้ก่อน ถุงท้ายพร้อม อืมยังตูมอยู่ค่ะ ยังสวยค่ะ งามค่ะเพื่อนๆ สวยค่ะ ขาอวบมีทากด้วย อืม อืม ยังตูมอยู่อันนี้ มีราก ตอนนี้ลูกเต้าก็ออก กับรากกับตุ่มไม่ได้แล้วแหละราก อากาศมันเย็น โอ้ เห็นแล้วเห็นไกลๆ สามสี่ดอกค่ะด้านบน ใช่หรือเปล่า ใช่ค่ะทุกๆคน อยู่ใต้หญ้า ใต้หญ้ามอส โอ้ สวยค่ะ ลูกเขาตามขา แตกสปอร์ไม่ได้แล้ว เห็นปะปลายไปเรื่อยๆค่ะ แต่ไม่เยอะค่ะ เดี๋ยวแพนจะพาไปหาอีกป่าหนึ่งนะคะทุกๆคน ยางมาหอดรถแล้ว มาพอเฮ็ดเพิ่งค่ะเพื่อนๆ แม่นตือเฮระกูตะติ เฮ็ดเพิ่งแดง มันพันใหญ่ค่ะเฮ็ดอันนี้ปาดตัวโอ้ดอกงาม ดอกงามค่ะดอกนี่ บางคนก็เอิ้นเฮ็ดผึ้งต่อย โอ้ยงาม โอ้สวยค่ะ ดีใจ ได้เห็ดผึ้งวันนี้ ข้างหน้านี่ก็เห็ดหลายหลายค่ะเพื่อนๆ ทั้งซ้ายนี่ก็แม่น ดอกเบ้อเร่อเลยค่ะ อู้ยนู่นค่ะทุกๆคน อยู่ใต้หญ้าพุ่นค่ะ อันนี้ก็แม่นค่ะ เอามือสอดเข้าไปก็ต้องดึงขาเขาขึ้นมาคือเก่า เพราะว่ามันแน่นค่ะ เอาฝ่ามือดันขึ้น มันก็บ่ได้ขึ้นทุกอันดอกค่ะ เอาฝ่ามือดันอยู่จังซั่นมันก็ซ่าค่ะ นี่นะคะขันสอดเข้าไปแล้ว ซ่าค่ะแผ่นย่านหิมะอันมาถมเฮ็ดก่อนค่ะเพื่อนๆ เก็บหลายสไตล์แล้วแต่ผู้ใดสิมัก อย่าว่ากันเด้อค่ะผู้ใดมักเก็บเฮ็ดสไตล์ของไผของมัน แล้วแต่ผู้มักผู้ชอบเด้อค่ะ เก็บแบบฝ่ามืองัดก็ได้ ลีลาหลายหิมะกระโถมกะเฮ็ดก็ได้ แพนเก็บให้ดูแต่กอใหญ่ๆค่ะเพื่อนๆ ต้องยิบขาขึ้นมาเดี๋ยวมันขาด โอ้สวยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆแพนเก็บเห็ดมาเรื่อยๆมาพ้อหมากแดงหน่วยใหญ่ใหญ่มันซุ่มค่ะมองนี่นะเฮ็ดจังไดน้อหมู่สิเห็นบัดทีนี้ เห็นบ่คะ โน่นค่ะ มันหน่วยใหญ่ โอ้ยอ่อนซ้อนค่ะ คันอากาศเย็นลงไปจนติดลบ คันกลางคืนมันติดลบมันก็สิเริ่มแตก อันนี้พอดีค่ะ สุกคักหวานหอมหอม เบิ้งเห็ดค่ะเพื่อนๆ ทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะแยกตะกร้าพร้อม โอ้อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนมากไหมค่ะเพื่อนๆป่านี่มันอยู่ห่างถนน ประมาณสองร้อยกว่าค่ะ สองร้อยกว่าเมตรสามร้อยเมตร ผลไม้ธรรมชาติค่ะเพื่อนๆของฟรี โอ้ยแพนมาพอ เห็นว่าใหญ่ๆกับ เสียดายเนาะค่ะเนาะ ของ วิตามินหลายๆเก็บไปใส่โฟเซนไว้กินยามหนาว โดกโดกค่ะเพื่อนๆ โอ้ยอ่อนซ้อนค่ะ อ่อนซ้อน งามงาม เพื่อนๆทายขึ้นมาจากป่าหมากแดงมา ประมาณสักสิบกว่าเม็ด มาพ่อเห็ดผึ้งต่อยค่ะ เห็ดผึ้งแม่นตือเฮระกูตาติ เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวานแต่ว่ามันพันใหญ่ นู่นค่ะเพื่อนๆดอกที่สามแล้ว พ่อมัน ด้านหน้าค่ะ สำหรับเห็ดวันนี้นะคะทุกๆคน ก่อนอื่นแพนต้องขอขอบคุณทุกๆคน ที่เป็นกำลังใจเข้าป่าเก็บเห็ด กับแพนนะคะขอบคุณที่รับชม ซุปปิโลว่าไปรอ ตะกร้ามันเต็มหมดค่ะทุกคนแพนก็เลยเอาใส่ในถุงนี้ไว้ อันนี้ก็เป็น เนี่ยค่ะมีดกับถุงมือของแพน ได้เวลาแล้ว ทุ่มยี่สิบนะคะทุกๆคน ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ นู่นค่ะพลบค่ำของฟินแลนด์ ใบไม้ก็เริ่มเหลืองไปทีละหน่อยทีละหน่อย สำหรับอันนี้แพนก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ พี่ๆน้องๆลุงป้านาอาที่รับชมและเป็นกำลังใจให้กับแพน พาเข้าป่าเก็บเห็ดรีวิวธรรมชาติของประเทศฟินแลนด์ไปด้วย เจอกันคลิปหน้านะคะทุกๆคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย